อยู่บ้านพลับนะครับผม ก็จะถึงเวลาแห่แล้วนะครับ
เจ้ายาเด้อเจ้ายาเด้อเจ้า
เดี๋ยวจะเอาช้างลงรถเลยนะครับผม ทำเวลาครับ อ้าว ตอนนี้จะเอาช้างลงรถก่อนนะครับผม ใส่แยงเลยนะครับ นี่ครับอ่า เพื่อนโจ้ครับเพื่อนฝูงเยอะครับบ้านนี้ครับ
สวัสดีครับ
อ่าเป็นไงบ้างสบายดีไหมครับ
สวัสดีครับเพื่อน
อ่าเออเพื่อนฝูงเยอะมากครับหมู่บ้านนี้ บ้านพลับเนาะ
ครับ
อ่านานๆได้เจอกันทีนะครับ
อะไร
เอ๊ะเจียงแซงเลยใส่ว่องเลยเนี่ยนะเฮ้ดอ อ่า ควานนอง เป็นไงบ้างครับควานนอง
อะไรครับ
เป็นยังไงบ้างครับ
ก็สบายดีครับ
พี่ป้าง ขอสักเพลงหน่อยครับพี่ป้าง
<laughs>
<laughs> ขอสักเพลงหน่อย
ไม่ตอนนี้มันยังไม่ได้ไม่ได้มันมันมันยังยังไม่ได้ feel เลย
ยังไม่ได้ feel โอ้โหเอาจะได้ feel เท่าไหร่ตอนไหนค่อยมา สักเพลงเนาะ อ่า ครับผมพลายงามลงรถก่อนนะครับ อ่าโอ้วันนี้ลายไทยครับโอ้โห อ้าวลงมาเลย แต่งตัวแล้ว เออไทยไทย จอเฟซบุ๊กละ พลายงามทักทายหน่อยเร็ว
ทำสวยหน่อย
เออจานนอง
แล้วจัดนอนไปเลย เอ๊ะ
จานเปียก จานเปียกจานนองครับจานโจ้ สบายดีไหมครับ สบายดี
สวัสดีครับ
สบายดีครับ
โอเค
น้อง เอฟ ซี ไม่เคยไม่มีอะไรหรอก
<laughs> เอาโอเคแต่งตัวช้างก่อนนะฮะ อ่ะ ไปกันเลย มือวาดเขาไปไหนมานำ
นี่มือบาด
เออ
มือบาดปูน
เออ ต้องฝึกสอนวาดไปเรื่อยๆ ตอนนี้ก็ลงจากรถแต่งตัวครับผม พร้อมที่จะเข้าไปที่บ้านเจ้าภาพนะครับ วันนี้ ชุดเหลืองเหมือนเดิมครับผม
ครับไหนเนาะเสีย นี่มาในทีมครับเสีย
ครับ
เสีย เสียงาน
มีเสียงไม้อ่อนไหม
เสียง
อืม เสียงเคี้ยว อ่าบ้านนี้บวชไปสองรอบแล้วนะครับผม เมื่อที่ผ่านมาก็ สี่ห้าวันที่ผ่านมานะครับ ถึงไหมเนาะสี่ห้าวันนี่ นี่บอกชุดนี้แหละครับหลวงพี่ ชุดนี้บทเมื่อกี้นี่ บทวันที่ยี่สิบสองบ่
ใช่ครับ
โอ้ครับผม นี่นะครับชุดหลวงพี่บวชไปเมื่อกี้นะครับยี่สิบสอง ไม่ถึงสี่วันนะยี่สิบสอง โอ้ถึงอยู่ รถแห่อะไรครับเมื่อกี้
กองยาวครับ
รอกลองยาวกลองยาวประยุกต์ใช่ไหม
กองยาวไอ้เขาจ้างมา
ที่เขาตีเดินตีเอาวะอ๋อ
อันนี้รอบอันนี้รอบ
กลองยาวประยุกต์
มาดูชุดชุดเหลืองนะยี่สิบห้ามิถุนา
ครับผม
ยี่สิบห้ามิถุนา
อืม
หลวงพี่นี่สองกรกฎาคมที่ผ่านมาอันนี้ยี่สิบสองกรกฎาคม
อ๋อครับผม
อันรอบสี่ สาม
ตอนนี้เรา
ประวัติศาสตร์ปีนี้ที่มีพระเยอะประวัติศาสตร์เลย
ใช่ครับ
ไม่มีมาเป็นสิบปีแล้ว
วันนี้เราอยู่ที่วัดบ้านพลับนะครับ ดีได้มีโฮมอยู่ใน
บางวันบางบางทีสองหมดมาค่าเหรียญน้ำเนาะเปียกเมื่อพระนั่นข้างหลัง
อ่ะ พี่ประจักษ์ก็มาถึงแล้วครับตอนนี้ สุดรอ มาฮอดแล้ว
มันก็สิมา ถึงน้ำท่วมก็มาได้อยู่เนี่ย
ครับผม มาต้องมาตัวเนาะ อ่า สง่างามมากครับวันนี้พลายงาม มาลายไทยครับ วันนี้ก็พร้อมแห่แล้วนะครับผม ตอนนี้ก็ผู้คนก็หลั่งไหลกันมานะครับผมรถแห่ก็เทียบท่าแล้วครับ คณะอะไรเนาะ รถแห่ เพชรนาคำครับผม ยาวเหยียดเลยครับ ยาวไปครับวันนี้ที่บ้านพลับ อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ครับผม มาแล้วครับขบวนแห่ยาวๆวันนี้ พลายสารวิน พลายภูดอย พลายโอเล่พลายงามครับช้างสีเชือกวันนี้ที่บ้านพลับ อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ครับผม โอ้ฝูงวัวครับตอนนี้ เจอช้างครับผม รถแห่เลี้ยวลำบากครับ ยาวมาก ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับผม เอ๊ะ อ้าว มาดูความสวย ความหล่อครับ สวยงามครับผม โอเลยเอ้ยอย่าว่าแซมช่วยแซมได้แซมต้วง กลับมาถึงบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับวันนี้ รูปหล่อลูกชาย พักผ่อนนะครับ ครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับ กดแชร์กดไลค์ให้พลายงามด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ขอสวัสดีครับ บ๊ายบาย